เปิดลิสต์ศิลปิน K POP กวาดสถิติโลกกินเนส อึ้งลิซ่าติดโผด้วย ต้องยอมรับว่าตอนนี้ศิลปินสาวลิซ่าลลิสามโนบาลหรือลิซ่าแบล็คพิงค์ชื่อเสียงของเธอไม่ใช่แค่ในเอเชียแต่โกอินเตอร์ไปสู่ระดับโลกแล้ว มีแฟนคลับติดตาม support มากมายนับถอยหลังอดใจอีกนิด ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดโมงตรง ลิซ่าจะปล่อยเพลง Rockstar ฟังพร้อมกันทั่วโลก ล่าสุดมีการเปิดเผยศิลปินเดี่ยว K-pop ที่ได้รับการบันทึกสถิติโลกกินเนส มากที่สุดตลอดอาชีพการงานแน่นอนว่าลิซ่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ติดโผดังกล่าว ศิลปิน K-pop รับการบันทึกสถิติโลกกินเนส หนึ่ง ลิซ่า เก้า record สอง จองกุกจังคูก หก record สาม ไซ ห้า record สี่ จีมินจิมิน สาม record ห้า วี ทยอง เทยุงและโรเซ่โรส สอง record each.